การตรวจสอบติดตาม เก็บรวบรวมข้อมูล และสรุปผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา รอบที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สอง ของนายตระกูลธัญญารักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลี่นายตระกูลธัญญารักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลี่ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าลี่ มีข้าราชการครู ยี่สิบสอง คน ลูกจ้าง สอง คน มีนางสาวโชติกาพรหมเทศ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลี่ มีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อย คน โรงเรียนบ้านท่าลี่ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลจัดการศึกษาสองระดับ คือ ระดับประถมวัย อนุบาลสองถึงอนุบาลสาม และระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก โครงสร้างการบริหารงานสี่งาน นางดวงจันทร์วรสิทธิ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ นางสาวอินทิราหานปราบ ตำแหน่งครู เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงบประมาณนางธิติการศรีธานนท์ ตำแหน่งครูชำนาญการ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นายอานนท์ชาวตะวันตก ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป การดำเนินงานตามนโยบายสพท.และสพป.เลยหนึ่ง ข้อหนึ่ง การนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติในโรงเรียนบ้านท่าลี่ ได้สอนให้นักเรียนมีจิตอาสาเช่น การทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน มีคุณธรรมนำชีวิต เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม โดยคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การดำเนินการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง โรงเรียนบ้านท่าลี่ ได้จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนรู้จักประวัติศาสตร์ของประเทศไทย และหน้าที่พลเมืองที่ถูกต้อง โดยคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านท่าลี่ ได้จัดการเรียนการสอนประชาธิปไตยในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีสภานักเรียนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โดยคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดการศึกษาประถมวัย โรงเรียนบ้านท่าลี่ ได้จัดการเรียนการสอนแบบ High Scope เน้นให้นักเรียนลงมือทำ ผ่านมุมเล่นที่หลากหลาย ด้วยสื่อและกิจกรรมที่เหมาะสม โดยคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้ อย การสอน Active Learning โรงเรียนบ้านท่าลี่ได้จัดการเรียนการสอนเพื่อเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีความสุข สอนให้รู้จักคิดวิเคราะห์ โดยคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย พาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนบ้านท่าลี่ได้ให้ครูประจำชั้นออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือป้องกัน ไม่ให้นักเรียนออกกลางคัน โดยคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านท่าลี่ได้จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีความเข้มแข็งทางวิชาการ มีคุณธรรมและจริยธรรม เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม โดยคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านท่าลี่ได้จัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียน เพื่อลดการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ให้ลดลงเป็นประจำ โดยคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การสอบ เอ็น ที ป สาม และ โอ เน็ต ป หก โรงเรียนบ้านท่าลี่ได้จัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนชั้น ป สาม และ ป หก ตามตัวชี้วัด และนำแบบทดสอบมาให้นักเรียนได้ทดลองทำเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบเพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น โดยคิดเป็นร้อยละสาม ความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าลี่มีแผนและมาตรการป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษา พร้อมสำหรับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียน ผลผลิตและผลลัพธ์ จากการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านท่าลี่ที่ผ่านมา ทำให้เกิดผลกับนักเรียนและโรงเรียนดังนี้ ผลการแข่งขันทักษะวิชาการ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติระดับจังหวัด ในการแข่งขันคัดลายมือภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน โดยมีครูผู้ฝึกสอนคือ นางสาวจารุวรรณคำกรลือชา การแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โรงเรียนบ้านท่าลี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับดีมากโดยมีผู้ฝึกสอนคือ นางรพิรัตน์บุปผา และนางธิติการศรีธานนท์ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนบ้านท่าลี่ ได้รับรางวัลโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีครูผู้กำกับดูแลคือ นางสาวนิชานันท์มงคลชัย และนางสาวกนิกาสารพันธ์ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านท่าลี่ ได้รับผลการประเมินระดับ เอ เอ จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ